ตัดเข้าเมื่อกี้ เดี๋ยวมัดเหยื่อ เราจะลองใช้เป็นเหยื่อ นี่ดูครับ กบยางเมมี่ 4.5 เซนค่ายของ Fishing Easy ครับ ลองดู เป็นกบยางใบปิ้นสีส้ม 4.5 เซน รู้คลิปมันเป็นหาอะไรครับ มันตัดครับ อีกแล้วครับ ต้องขอดูกล้องหน่อยมัน ตัดไหม นี่อ่ะ skill เทพ ตกปลามองกล้อง ใครมาเบิ้ลรถแถวนี้วะ โอ้โห กัดแบบไม่ได้ดูครับ เป็ดไปเลย โอ้อย่าไปเลย ตอนนี้ตัวเบ็ดโผล่เยอะนะ ตัวเบ็ดโผล่เยอะเนี่ย ตัวเบ็ดโผล่เยอะ มีโอกาสติดสูง ครับ 4.5 เซน หัวของคลิปตัดครับ อุ้ย กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดน ตรงผักบุ้งตรงผักบุ้ง โอ้โหกัดไม่โดนตัวเบ็ด เสียดายอ่ะ เสียดายเลย วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อยครับ มันฝนจะตกเลย อยากเกาะลูก โอ้โหกันไม่โดนครับ ไปอีกรอบนึง ลมครับ นี่ลมมาแล้ว กัดไม่โดนครับเมื่อกี้ อะไรวะ เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ เมื่อกี้แม่งกัดไม่โดน อะไรวะ เชี่ยเห็นตัวด้วย กบแก้คันแล้วกัน เป็นไปได้ยังไงครับ กัดไม่โดน สระนี้ก็หมานอยู่นะฮะ สระนี้เป็นสระของ เป็นญาติกันนะครับ คือแม่รู้จักกันนะฮะ คือแม่รู้จักกันกับเจ้าของสระนี้ครับ เขาเลยอนุญาตให้มาตกได้ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่ได้ครับ นอกจากผมคนเดียว ถ้าไม่ใช่ญาติก็ไม่ให้ตกฮะ YouTube ช่องเก่าผม ไอ้เต้โนนน้ำคำมันเก่าก็ เครื่องเก่าพังครับ เห็นปลาแล้ว เห็นปลาแล้ว นี่ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ คลิปตัดเมื่อกี้ครับ